ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับผม ร้านเท่โซลาร์เซลล์นะครับผม ครับวันนี้นะครับเราก็มีโอกาสนะครับมาติดชุดดูดน้ำบาดาลนะครับผมพลังงานแสงอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับ ครับวันนี้นะครับเราติดอยู่ที่อำเภอหล่มสักนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม ก็วันนี้มาไกลนิดนึงนะครับก็ชุดนี้ เป็นชุดประกอบส่งนะครับผม ก็ตัวนี้ลูกค้าทำโครงสร้างนะครับเอาไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับระบบ ชุดประกอบส่งของเรานะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าทำเป็น โครงสร้างเสาปูนนะครับผมแล้วก็ มีเหล็ก คานด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็น แผง mono นะครับผมตัวนี้เราใช้เป็น mono half cell นะครับเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น mono half cell เก้าวัตต์บาร์นะครับผมเป็น อ่าสี่ร้อยสิบวัตต์นะครับของยี่ห้อ แอล วี Topsun นะครับผมตัวนี้นะครับ ใช้ทั้งหมดสี่แผงนะครับผม อ่า ครับ ก็วันนี้อากาศดีมากนะครับมาติดนะครับไม่มีแดดเลยนะครับผม วันนี้นะครับเราใช้เป็นปั๊ม Handuro นะครับผม Handuro หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับเดี๋ยวมาดูกล่อง control ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Handuro ดี ซี ระบบเดียวนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับหรือว่าสองแรงนะครับผม ตอนนี้ก็ เวลาใกล้จะเที่ยงนะครับแต่ว่าไม่มีแดดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูการรอบการทำงานอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย รอบนะครับ กระแสอยู่ สามจุดห้า แอมป์นะครับผมตอนนี้นะครับ สามจุดห้า แอมป์ วัตต์อยู่ที่ห้าร้อยวัตต์นะครับผม แรงดันอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าโวลต์นะครับผมตอนนี้นะครับ ชุดนี้นะครับสำหรับ ลูกค้าท่านใดอยากใช้เป็นหกแผงนะครับ ก็อนุกรมนะครับสามแผงนะครับแล้วก็ขนานกันนะครับเป็นสองชุดนะครับผม ตัวนี้นะครับแรงดันไฟ ดี ซี นะครับไม่เกินสองร้อยโวลต์นะครับผม ครับชุดประกอบส่งของเรานะครับก็เหมือนเดิมครับมี เบรกเกอร์ ดี ซี นะครับมีเสิร์ชกันฟ้านะครับจุดต่อปั๊มนะครับ ลงแท่งกาวให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ ฟ้าครึ้มนะครับไม่มีแดดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สระนะครับไว้เก็บน้ำนะครับของลูกค้านะครับผม บ่อบาดาลจะอยู่ด้านนู้นนะครับผม ตอนนี้นะครับเราเดินสายนะครับร้อยเมตรนะครับผมตอนนี้นะครับ เดินสายมาจากบ่อบาดาลอยู่ด้านนู้นนะครับร้อยเมตรนะครับเดินมาฝั่งนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรา ไปดูน้ำกันนะครับว่า ไม่มีแดดนะครับฟ้าครึ้มนะครับ เมฆฝนด้วย เหมือนฝนจะตกแล้ว เดี๋ยวไปดูน้ำกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเดินสายมาไกลมากนะครับ ม้วนหนึ่งนะครับร้อยเมตรนะครับ ตัวนี้ครับ ก็จะเป็นสระนะครับ ฝั่งนี้นะครับ จะปล่อยลงสระนะครับผม โอ้โห ขึ้น ยากมากเลยนะครับ ไปดูกันนะครับ จะเป็นยังไงครับผมตัวนี้ก็เป็น บ่อบาดาลนะครับของลูกค้าเจาะไว้ สามสิบห้า เมตรนะครับผม บ่อนี้นะครับ น้ำดันขึ้นมาอยู่ที่ สิบ เมตรนะครับผม เราหย่อนท่อลงไป หก ท่อน พี วี ซี นะครับ เป็นท่อออกสองนิ้วนะครับผมเต็มท่อเลยนะครับ ตอนนี้แดดก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นสเปคของ Handuro นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวสองแรงนะครับผม สเปคน้ำอยู่ สิบสาม คิวนะครับ ต่อชั่วโมงนะครับผม ก็สเปคลงลึกได้ หกสิบ เมตรนะครับผม ก็ถือว่าน้ำแรงมากนะครับ ตอนไม่มีแดดนะครับผม นี่ครับ พ่อสวัสดีครับ
ครับผม
อ่า อยู่พ่อซื้อยังครับ
อดุลครับ
คุณพ่ออดุลนะครับ อยู่บ้าน
วันตรงขวาง
บ้านดงขวางครับ อำเภอ
อำเภอหนองสัก
ลมสักนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
กระบวน
ครับ กะ ได้ติดต่อมาครับ
ครับ
เบิ่งใน YouTube นะครับ
ในยูทูบ
<laughs>
เห็นแล้วเห็นเข้าพากันเลยติดต่อไป
ครับผม
ครับ
ถือว่าไหลได้ได้อยู่นะครับตอนบ่มีแดดนี่
ครับ ครับผม
เต็มท่ออยู่ ครับ แดดกับบ่มี
ทำมีเดียแล้วโอ้ยคุยเต็มดีจังแล้ว
แม่นครับ คันมีแดดนี่พุ่งเลย แดดบ่มีเลยมื้อนี้
เดี๋ยวพายุเข้าพอดีเลย
ครับ พายุเข้า <laughs> ฝนตก อ่าครับผมก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับใน งานระบบ โซลาร์เซลล์นะครับดูดน้ำบาดาลนะครับก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมร้านเท่โซลาร์เซลล์นะครับอยู่ตรงข้ามแมคโครชุมแพนะครับผม อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ส ม แปด สี่ หนึ่ง สาม เก้า นะครับ ก็ น้ำก็ไหลดีนะครับ ตัวนี้เป็นบ่อน้ำตื้นด้วยนะครับ น้ำจับ สิบ เมตรนะครับ ไม่มีแดดก็ไหลนะครับ ถ้าเป็นบ่อน้ำตื้นนะครับ ไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ผมได้เพื่อได้ชมคลิปใหม่ๆนะครับ จากทางร้านเรานะครับผม ครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ส่งงานเพียงเท่านี้นะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ